กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม ก็ หยุดกันไป 2 วันนะครับ FC นะฮะ2 วันไม่3 วัน 3 วัน <laughs> ผมก็ลืมๆนะแต่ต้องหยุดพักเพราะว่า ถ้าทุกวันเนี้ย มัน เดี๋ยวของติดมือนะ <laughs> สู้ แบบลงทิ้งระยะให้ FC ได้แบบหาเงินหาทองกันอะไรงั้นดีกว่านะครับ <laughs> นะก็จริงๆแล้ว จุดนี้ผมลุยซื้อที่ ตลาดวัดพรหมมาศตลาดวัดสังฆราชาวาสนะครับแล้วก็ รวมๆกันเรียกว่า งานประกวดที่สิงห์บุรีนะงานประกวดของสมาคมพระเครื่องพระพุทธไทยที่ โรงเรียนสิงห์บุรีนะครับนะก็อยู่แค่ศุกร์เสาร์นะครับนะก็รวมๆกันถือว่าอันนี้เป็นของฝากจากงานประกวดสิงห์บุรีแล้วกันนะครับนะ ของใหม่ล้วนๆเลยนะครับ FC นะฮะมาดูกันนะครับวันนี้มีอะไรบ้างโอ้โหนะ ทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะครับผมเริ่มต้นที่อันนี้ก่อนเลยนะครับ จอบเล็กโอ้โหแบ่งน้องชายน้องบิ๊กโคราชมาเนี่ยฮะดูเป็นไงฮะแท้ดูง่ายไหมครับ FC นะฮะจอบเล็กห้วยเขนนะเนื้อแทบจะออกสำริดเลยนะแบบนี้เขาเป็นผิวหิ้งเนื้อยังออกสำริดเลยนะเป็นเนื้อโลหะทองผสมแหละนะครับปกตินี่ เอาตรงนะเจอน้องเขาบ่อยมากนะ จอบเนี้ยถามเนี่ยคือหลักหมื่นตลอดนะ ถามเขานี่คือหลักหมื่นตลอดเลยนะฮะ จอบเล็กห้วยเขนแท้ดูง่ายสบายตาเลยนะครับแบบนี้นะ ผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับ เนี่ยผิวหิ้งเก่าเก็บ นะฮะ เป็นไงฮะคือคนเล่นสายพระหล่อเนี่ย ไม่ต้อง อะไรมากเลยเห็นแวบแรกก็รู้แล้วว่าเป็นพระแท้นะครับเนี่ย นะ สภาพเขาก็ เกือบเต็มร้อยอ่ะอย่างเงี้ยนะก็คือ 90% อะไรประมาณนี้นะ ใช้มันนิดหน่อยนะจริงๆแล้วพิมพ์เขาจะเป็นแบบนี้เองนะเขาจะตื้นๆนะไม่คมนะสำหรับจอบเล็กห้วยเข็มนะครับนะเนื้อเรียกว่า โลหะทองผสมเอาจะแบบสำริดอะหน่อยๆเลยฮะโลหะแบบนี้นะเราดูแบบไม่ขึ้นกล้องในเนื้อออกดำเลยนะ เนื่องจากว่าผิวเขาหิ้งไง เก่าเก็บนะเอาเป็นโลหะทองผสมอะนะ พูดกันแบบเต็มปากว่าเป็นโลหะทองผสมดีกว่านะครับผมเดี๋ยวพอไปส่องเอ้ยดู ก็ทองเหลืองนี่ว่าทองผสมนี่ว่านะเนี่ยแต่ดูนะ โลหะเขาจะเป็นแบบนี้ ออกทองทองนะแล้วก็มีแบบ แดงน้ำตาลดำอะไรประมาณนี้นะตัวเนื้อนะตัวเนื้อเนี่ยแต่ฝั่งนี้จะออกดำเลยนะ เอาเป็นว่า ราคาดีกว่านะ อันนี้ ถ้าการันตีกันก็เอา 30,000 นะครับนะเอาเป็นว่าดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะ ครับผมเอา 8,000 บาทนะครับ 8,000 บาทนะจอบเล็ก วัดห้วยเข็มนะสภาพเรียกว่าเกือบเต็มร้อยเลยนะครับผม นะฮะ เอาราคาแบบไม่ต้องการันตีนะ 8,000 บาทนะครับแต่ถ้าการันตีผมเอา 30,000 นะครับจอบเล็ก พิมพ์นี้นะเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับผมนะ วางนะครับผมเดี๋ยว รายการต่อไปนะ มีแต่แบบเรียกว่าทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะอ่ะมานี้ รอเก่าก่อนนะแล้วก็มาหลวงพ่อเดิมนะ หนองหลวงโอ้โหหล่อเท่มากนะดูโลหะดูความเก่านะแห้งแก๊กนะโลหะเหลืองอมเขียว นะครับมีแต่งข้างนะ มีแต่งข้างนะครับ นี่นะสองเจ้าใบแต่งข้างนะ หลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองหลวงออกวัด หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพออกวัดหนองหลวง นะ วัดหนองหลวงนะพ่อเดิมถือว่าเป็นรุ่นแรกนะรูปหล่อรุ่นแรกนะก่อนรูปเหมือนปั๊มนะ นะสวยแบบแหมนะ สวยๆอย่างนี้อยู่กับมือใหญ่นะจะเฉียดล้านหรือเปล่านะอย่างนี้นะถือว่าเป็นฐานสูงนะเพราะว่ามีฐานนี้นะมานะเนี่ยฐานแต่งตะไบไม่จานนะไม่มีรอยจานนะก็เป็นปกตินะฮะส่วนใหญ่ก็จะเจอจานนั่นแหละนะครับผมแต่อันนี้มองไม่เห็นว่ามีจานนะมีว่าผมไม่ได้ส่องดีนะ ไม่มีนะไม่มีรอยจานนะครับเนี่ยตะไบหยาบๆนะก็ตะไบหยาบตะไบบุ้งหยาบแบบใบเรียบไปเลยนะ สวยนะผมชอบการ ตะไบอย่างนี้นะสมัยก่อนก็เขาก็ไม่ค่อยแน่นอนหรอกครับว่า คือเขาไม่ได้มาคิดว่าเราจะต้องมาเล่นมาดูจุดไหนตรงไหนจุดตำหนิเขาก็แล้วแต่บางทีหยาบมั่ง ตะไบนั่น ลงน้ำหนัก ถูไปถูมาก็อาจจะมองเป็นเหมือนละเอียดได้นะครับผมเนี่ย นะ นี่นะครับนี่มีเนื้อ มาอย่างนี้นะก็แต่งพระเขาแต่งเรียบร้อยนะเนี่ย ถือว่าเป็นฐานสูงนะถึงไม่สูงมากก็ ต้องเรียกว่าฐานสูงนะ หน้าตาก็เนี่ยติดคมชัดลึกนะฝั่งนี้ ไม่ตานะแล้วก็มีเหมือนยาขัดแดงๆนะ ถือว่าพระสวยเดิมเลยนะมีแต่งตาบงตาใบ นะครับ รอเก่านะโลหะ ทองผสมนะครับอันนี้ไม่มีพายเงินซึ่งปกติทั่วไปอาจจะมีพายเงินนะ อันนี้ก็ถือว่าปกตินะเสิร์ชดูได้นะเนื้อโลหะทองผสม นะหรือเนื้อทองเหลืองนะครับหลวงพ่อเดิมนะ เทียบได้กันเทียบกันได้เลยนะครับ นะสุดจัดเลยนะครับผม การการันตีกันสภาพนี้ก็ต้องว่ากันหลักหลายๆแสนบาทนะครับผมนะเอา หลวงพ่อเดิมนะวัดหนองหลวงนะพิมพ์ฐานสูงนะดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะผมขออนุญาตองค์นี้เปิดที่ 10,000 บาทนะครับ FC นะฮะเปิดที่ 10,000 บาทนะครับผมนะฮะ ถัดไปนะครับ สมเด็จ นะ มาอันดับ3ก็ นะ แพงซื้อมาแพงนะ ไม่ว่าพอส่องแล้วเนี่ยแล้วก็องค์ประกอบดูลักความเก่า FC นะดูด้านหลังนะ อวดหลังก่อนเลยนะเนี่ยหลังก็จะเป็นแบบ เนี่ย คืนๆอย่างนี้นะแล้วความเก่าเขาคือเขาดูธรรมชาตินะ ความเก่าดูธรรมชาติมากนะเป็นเหมือนกับเป็นพระแบบสภาพใช้ นะฮะแล้วแห้ง แกร่งไปตามกาลเวลานะ แล้วก็พิมพ์ฐานแซมนะอันนี้นะพิมพ์ฐานแซมนะ เนี่ยเจ้าของบอกว่าพิมพ์ฐานแซมเนี่ยนะ เนี่ยเราดูขยายดูเนื้อดูอะไรกันแบบ นั่นเลยเนี่ยฮะ FC นะ ดูมันแบบไม่ต้องกักเลยนะเนี่ย นะฮะ ดูเนื้อหา พิมพ์ทรงนะมวลสาร นะฮะความแห้งความเก่า พิจารณาเขาเรียกว่า แบบนะ ดูพิมพ์ทรงต่างๆนะ ฐานแซมนะ เขาว่า มีพิมพ์1พิมพ์2นะอันนี้เราดูมวลสารนะ ดูมวลสารนี่นะ เนี่ย ดูเก่าแห้งธรรมชาตินะครับเก่าแก่งแห้งธรรมชาติเลยนะ เนี่ยฮะสัมผัสนี่แหมนะ ไม่เหมือนกับทั่วไปเลยนะองค์นี้นะครับผม นี่ นะเอายังไงดีองค์นี้นะ สมเด็จ ฐานแซมนะฮะพิมพ์ อะไรวัดระฆังหรือว่าบางผมไม่รู้นะ <laughs> คุยกันมาตั้งนานรู้ว่าฐานแซมแต่ไม่รู้ว่าเราจะตีลงวัดระฆังหรือบางขุนพรหมนะเอาเป็นว่า ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะราคานี้นะครับ แท้ผมไม่รู้เขาเรียกเท่าไหร่หลักแสนหลักล้านนะเอาดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะ FC ผมขอเปิดที่ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับ FC นี่นะฮะ 10,000 บาทนะครับ ถัดมา หลวงพ่อไปรวัดกำแพงนี่นะ สวยจริงนี่ก็ตามเนี่ย สายเราเก่าอย่างอาจารย์บิ๊กโคราชเลยนะฮะ เนี่ยครับดูเป็นไงนะ หลวงพ่อไปรวัดกำแพงนี่ฮะดูด้านข้างก็เลยเพราะไปจับมาปุ๊บต้องดูข้างก็เลยเพราะเขาจะต้องเป็นรอยประกบนะแล้วข้างเนี่ยจะต้องแบบ เนี่ยเขาประกบหน้าหลังนะฮะข้างหลังปุ๊บเป็นพิมพ์นั่นเอามาประกบกันปุ๊บ เนี่ยฮะเนี่ยเส้นประกบ ถึงนี่เลยนะฮะเนี่ยฮะเนี่ย เขาเป็น2ชิ้นนะ มานั่นกันนะ2ชิ้นมานั่นกันนะฮะแล้วก็หล่อพอมีเนื้อเกินก็เอามาแต่งตะไบ นะครับเนี่ยอันนี้สภาพเรียกว่าเกือบเต็มร้อยเลยนะสวย เดิมมากๆเนื้ออย่างกับแหมหลวงพ่อเงินอย่างกระจอบเลยหลวงพ่อเงินเลยนะ นี่ฮะมีตะไบอย่างนี้นะ รอยแต่งนะช่อนะครับเนี่ย มีเกล็ดกระดงเกล็ดกระดี่แล้วตามซอกในผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะซอกนี้หิ้งเก่าเก็บเลยนะครับพระถือว่าสวยเดิมนะโอ้โหเนี่ยนูนแบบนี้เลยนะหน้าตาคมหูเด้งเลยนะครับ เนี่ย มาดูนะจุดตำหนิอะไรตรงไหนยังไงนะครับ FC นี่นะ นี่ฮะ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพงนี่ฮะ สวยนะน่าจะได้มานะโอ้โหนี่ฮะรอยเกล็ดกระดี่นะเขาก็ใช้มา ห้อยใช้มาพอสมควรนั่นแหละนะเนี่ยเกล็ดกระดี่นะเขาเรียกเกล็ดกระดี่นะเนี่ยเกล็ดกระดี่นะ เนี่ยโลหะนะเป็นเกล็ดๆนะเป็นสะเก็ดนะ นี่นะเขาก็เข้าใจเรียกละ2478นะ เรียกกันว่าเกล็ดกระดี่นะ นะ งามมากนะถือว่าสวย นะถือว่าสวยนะน่าเก็บสะสมน่ารักน่าใช้เลยแหละนะ นี่นะ FC ดูนะ คาบเบ้าโลหะ นี่ฮะ น่ารักมากนะ ตามมาเรียกว่า จะไม่เรียกว่าตามก็ไม่เรียกว่าตามก็ไม่เชิงอ่ะคือเจอแล้วต้องถามราคาแต่เขาก็เปิดโอ้โหหลายๆหมื่นตลอดนะฮะ องค์นี้นะ ถ้าการันตีกันก็ต้องว่ากันหลักล้านนะ2 ล้าน 3 ล้านนะครับ FC นะดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะผมขออนุญาตเปิดที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนะครับนะฮะดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะครับผมนะฮะราคานี้นะครับไม่ต้องมีรับประกันไม่ต้องมีการันตีกันนะฮะโอ้โหเนื้อ อมเขียวเนื้อออกทองดอกบวบเลยนะครับ นะน่ารักทุกรายการนะวันนี้นะครับ FC นะสุดท้ายนะซื้อมาแพงสุดเลยนะครับวันนี้นะฮะ เป็นเหรียญ เงินนะเป็นเหรียญพรหมสีหน้า ผมไม่รู้ว่า จะเรียกว่าหลวงพ่ออะไรผมลืมนะ FC ยอมรับเลยว่าลืม นะฮะแต่เขาเป็นพระที่เขาเล่นหาโด่งดังแพงกันนี่แหละนะอันนี้ผมรู้จริงนะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยม อะไร อะไรสี่เหลี่ยม ค้างหมูหรืออะไรอย่างนี้นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสหรืออะไรอย่างนี้นะแต่เขาเป็นอย่างนี้นะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะ เหรียญข้าวหลามตัดเป็นพรมสีหน้าเนื้อเงินนะเก่าอภิมหาเก่าเลยนะ ฮะ ผม ขออภัยนะกล่าวขออภัยจริงนะผมลืมนะ เนี่ย นะ FC นะครับเป็นเหรียญนะแล้วขอบก็เป็นอย่างนี้เลยนะขอบเรียบๆแบบนี้นะ ขอบเรียบๆแบบนี้เลย เนี่ย ขอบเรียบๆแบบนี้เลย นะขอบจะเรียบๆนะ เนี่ย นะครับ เชื่อมเงินนะ เชื่อมเงิน นะ หูเชื่อมเงินนะ เนี่ยนะแล้วก็ข้างหลังรอยจานสวยมากนะ จานสวยมากนี่ฮะจานสวยมากนี่ นะ เหรียญเงินนะกับดำอมม่วง นะครับนี่ นะฮะ จานสวยนะ FC นะ นะ นี่นะ สวยน่ารักเลยนะครับ FC แพงผมว่าแพงผมว่าเหรียญนี้ เขาเรียกว่าถ้าขายการันตีขายประกันอาจจะหลักล้านอะนะ ผม จึงลืมนะ เหรียญพระพรหมนี้ หลวงพ่ออะไรเนี่ยนะ ผมจริงๆนะผิดพลาดขออภัยนะครับ FC เอาเป็นว่า เหรียญนี้ผมชอบซื้อมาด้วยความชอบมากนะ ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะผมขออนุญาตเปิดที่ 20,000 บาทนะครับเหรียญนี้นะ 20,000 บาทนะครับเหรียญนี้นะดูชอบซื้อใช่จ่ายจบ ขอ อนุญาตนะ20,000 บาทนะครับ เหรียญนี้นะเหรียญพรหมสีหน้าเนื้อเงินนะเหรียญเงินเนื้อเงินเลยนะครับ เนี่ย 20,000นะเปิด 20,000นะราคานี้นะครับ FC นะผู้ชอบซื้อใช่จ่ายจบกัน นะฮะ นี่นะ นี่ นะ เอาไว้เรียกว่า ขึ้น ปกนะทำเรียงเรียบร้อยนะครับ FC นะฮะประมาณนี้นะครับ FC วันนี้มีมาฝากกัน 5 รายการนะครับ FC นะทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะเรียกว่าของฝากจากสิงห์บุรีนะงานใหญ่เมืองสิงห์บุรีที่ผ่านมานะครับเสาร์อาทิตย์นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรได้นะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยนะ add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ สแกน QR code หน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับสแกน QR code หน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ปักหมุด ใต้ล่างของคลิปนะที่เขียนว่าปักหมุดไว้นะที่ว่ามี บางคนอาจจะไม่เข้าใจก็คือ ตรงที่ มีภาษาอังกฤษนะจึ๊กๆที่ว่าผมเขียนว่าเบอร์โทรนะและข้างล่างก็เป็น add ไลน์นะครับผมนะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ